สวัสดีครับ เราจะมานำเสนอกฎหมายอาญา ซึ่งสมาชิกมีดังนี้ มีนางสาวอลิตา เมืองกาญเลขที่ สามสิบเก้า นางสาวชญานุช สว่างภพเลขที่ ยี่สิบเก้า ที่มาของกฎหมายอาญา เนื่องจากประเทศไทยใช้ระบบ
Civil law.
ซึ่งกฎหมายส่วนใหญ่เป็นกฎหมายที่ได้รับการบัญญัติขึ้น และกฎหมายอาญามีหลักการที่สำคัญที่เป็นหลักประกันในกฎหมายอาญา คือหลักที่ว่า
Nullum crimen, nulla poena sine lege.
แปลว่าไม่มีความผิดไม่มีโทษโดยกฎหมาย ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการเป็นหลัก <coughs> ขออภัยครับ ของการเป็นกฎหมายที่เกิดจากการบัญญัติของกฎหมายอาญาอย่างชัดเจน ความหมายของกฎหมายอาญา คือกฎหมายที่บัญญัติว่า <coughs> การกระทำหรือไม่กระทำการอย่างใดเป็นความผิดและกำหนดโทษที่จะลงแก่ผู้กระทำความผิดไว้ด้วยกล่าวอีกนัยหนึ่งกฎหมายอาญาคือกฎหมายที่บัญญัติห้ามมิให้มีการกระทำอย่างหนึ่งอย่างใด หรือบังคับให้มีการกระทำอย่างหนึ่งอย่างใด โดยผู้ที่ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามจะต้องได้รับโทษ ลักษณะของกฎหมายอาญา กฎหมายอาญาเป็นกฎหมายมหาชนว่าด้วยความผิดและโทษอาญา เป็นบทบัญญัติที่กล่าวถึงความเกี่ยวพันระหว่างเอกชนกับรัฐ แม้การกระทำความผิดบางอย่างจะได้กระทำตรงต่อเอกชนให้ได้รับอันตรายเสียหายก็ดี การกระทำความผิดนั้นยังได้ชื่อว่ากระทบกระเทือนต่อมหาชนเป็นส่วนรวม ถึงขนาดที่รัฐต้องเข้าดำเนินการป้องกันและปราบปรามได้เอง โดยไม่ต้องให้ผู้ใดมาร้องทุกข์กล่าวขอโทษ ยกเว้นความผิดบางประเภทที่เรียกว่าความผิดอันยอมความได้เท่านั้น ซึ่งเป็นความผิดที่มีลักษณะประกอบด้วยเหตุผลอันเป็นส่วนตัวของผู้เสียหายบางประการ ควรที่รัฐจะเข้ามาดำเนินการก็ต่อเมื่อเอกชนผู้เสียหายได้ร้องทุกข์ขึ้นก่อน การกระทำใดจะถือเป็นความผิดอาญาต้องมีกฎหมายบัญญัติไว้เป็นลายลักษณ์อักษรโดยชัดเจนแล้ว สำหรับการกระทำในภายหน้าไม่มีผลย้อนหลังไปลงโทษการกระทำที่ได้เกิดขึ้นก่อนที่จะมีกฎหมายบัญญัติความผิดนั้นขึ้น เนื่องจากการกระทำความผิดอาญาเป็นการกระทำที่กระทบกระเทือนถึงความสงบเรียบร้อยแห่งชุมชนเป็นส่วนรวมอันมีลักษณะเป็นความผิดต่อรัฐที่รับผิดชอบต่อความมั่นคงของชุมชนนั้น จึงถือเป็นเรื่องของแต่ละรัฐโดยเฉพาะ
Local matter.
และโดยปกติรัฐจะ จะเข้าดำเนินการก็แต่การกระทำความผิดที่เกิดขึ้นในอาณาเขตของรัฐนั้น นอกจากกรณีที่มีเหตุพิเศษบางอย่าง ซึ่งแม้จะได้เกิดการกระทำนอกอาณาเขตก็ถือว่าเป็น <coughs> กระทบ ขออภัยครับ ถือว่ากระทบกระเทือนถึงความมั่นคงหรือความสงบเรียบร้อยในอาณาเขต รัฐมีสิทธิเข้าดำเนินการในกรณีเช่นนั้นด้วยเหมือนกัน <coughs> ตามที่กล่าวนี้ก็พอจะสรุปลักษณะของกฎหมายอาญาได้ดังนี้ หนึ่ง คือ เป็นกฎหมายมหาชน สอง ว่าด้วยความผิดและโทษอาญา สาม ตามปกติบังคับเฉพาะการกระทำในอาณาเขต สี่ เป็นบัญญัติและเป็นลายลักษณ์อักษร ห้า ไม่มีผลย้อนหลังในทางลงโทษบุคคลหรือให้รับโทษหนักขึ้น กฎหมายอาญาแตกต่างจากกฎหมายแพ่งอย่างไร กฎหมายอาญาคือกฎหมายที่เกี่ยวกับอาชญากรรมและการควบคุมความประพฤติของคนในสังคม ซึ่งจะแตกต่างจากกฎหมายแพ่งตรงที่กฎหมายแพ่งเกี่ยวกับข้อพิพาทระหว่างบุคคลหรือองค์กร แต่กฎหมายอาญามีไว้เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง ผู้ใดละเมิดกฎหมายอาญาถือว่าละเมิดต่อรัฐโดยตรง
ตัวอย่างคดีอาญา นายเอลักลอบเข้าไปในบ้านของนายบีในเวลากลางคืน และขโมยโทรศัพท์มือถือไป หลังจากนั้นตำรวจได้ติดตามและจับกุมนายเอ โดยนายเอยอมรับสารภาพว่าเป็นผู้กระทำผิด คดีนี้ถือเป็นคดีอาญาเนื่องจากมีการกระทำที่ละเมิดสิทธิของผู้อื่น และเป็นความผิดที่ต้องได้รับโทษตามกฎหมาย โทษอาญา โทษของกฎหมายอาญามีหลายประเภทขึ้นอยู่กับความร้ายแรงของการกระทำผิด ได้แก่ หนึ่ง ประหารชีวิต สำหรับความผิดร้ายแรงมาก เช่น ฆ่าคนตายโดยเจตนา สอง จำคุก การคุมขังในเรือนจำตามระยะเวลาที่กำหนด สาม กักขัง คุมตัวในสถานที่ที่กำหนดแต่ไม่ใช่เรือนจำ สี่ ปรับ การชำระเงินตามจำนวนที่กำหนดไว้ ห้า ริบทรัพย์สิน การยึดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องตามการกระทำผิด โทษเหล่านี้ถูกกำหนดเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยในสังคม และป้องกันไม่ให้เกิดการกระทำผิดซ้ำ